อันนี้ก็รดน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปลูกเสร็จแล้วเนี่ย วันนี้มาปลูกผักชีปลูกผักคะน้าแซมๆเนี่ยเอาเปลือกไข่โรยไว้ละ เรียบร้อย อันนี้เปลือกไข่ทับหน่อยอ่ะอืม มันเล็กไง เปลือกไข่โรยไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้มาปลูกผักคะน้า อันนี้ปลูกวันนี้ ผักชีผักคะน้า อืม ผักชีก็งามๆค่ะเนี่ย แล้วก็แซมผักคะน้าไป แซมผักคะน้าไปอันนี้ผักชี อืม อันนี้ผักชี ปลูกเสร็จ ก็ อันนี้ก็ปลูกไว้รุ่นรุ่นก่อน ตั้งตัวได้แล้วเขียวแล้วขึ้นช่ายอันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายปลูก อืม ก็เอาเปลือกไข่มาโรยไว้ ก็เดี๋ยวก็จะต้องทำ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ ก็ มานำเสนอปลูกผักชีกับปลูกผักคะน้า อันนี้เนี่ยค่ะ แปดวันแล้วเนี่ยตั้งตัวต้นใหญ่แล้ว แต่ผักชีไม่รอดเท่าไหร่ แมวเข้าไปคุ้ย ย่าเลยต้องมาล้อมไว้อย่างนี้เลยอ่ะ อืม แมวเข้าไปคุ้ยผักชีเชื่อไม่เหลือเลยอ่ะ ย่าต้องครอบไว้แบบนี้เลยอ่ะ อืม แมวมันเยอะไง ทั้งแมวทั้งหอย ย่าเลยต้องเอา เอาเหล็กมาล้อมไว้ เนี่ย ล้อมมิดชิดเลยอ่ะให้โตอีกหน่อย เพราะว่า แมวคุ้ยหมดเลยอ่ะ นี่ตั้งตัวได้เยอะแล้วแปดวันก็ได้เยอะแล้ว อันนี้ผักชีก็มี มีรอดบ้างเหลือจากแมวคุ้ยก็มีรอดบ้าง อืม พอคุ้ยแล้วพอเราไปจับตั้งมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมไง อืม อืมฝ่าเอา เอาที่ เอาเหล็กมาล้อมเอาลวดมาล้อมเนี่ย ล้อมมิดเลยนะ อืมก็จะได้ตั้งตัวได้แค่นี้แปดวัน อืมเนี่ย นี่ย่าก็มาให้ดูมะเขือพวงของย่าออกดอกแล้ว ดกด้วยมีลูกแล้ว ออก รอดอยู่สองต้นสามต้นนะมีลูกอยู่สองต้นแล้ว ออกดอกเยอะแล้ว อืม อันนี้เนี่ย ดอกสวยงามเลยอ่ะ อืมดอกสวยงามดอกเยอะ คือลมพัด ดอกสวยงามเลย อืมเยอะเลยเนี่ย อืมดอก ดอกทั้งนั้นเลยทุกก้านเลยอ่ะ อันนี้อันนี้ยิ่งเยอะเนี่ย อันนี้ยิ่งเยอะเนี่ยดอกหญ้ามือไม่เที่ยงจะสั่นหน่อย ลมพัดด้วย เนี่ยดอกสวยเลยอ่ะ ดอกเยอะดอกเยอะ อันนี้อันนี้มีลูกแล้วเนี่ย นี่ อันนี้มีเม็ดแล้วเป็นเม็ดแล้ว อืม เป็นเม็ดเป็นดอกแล้วอันนี้ เป็นเม็ดแล้วเนี่ย อืม อันนี้เป็นเม็ดแล้วเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็กิ่งนี้ก็มีดอก มีเม็ด มีดอก มีทั้งสองต้นเลย อืม มีหมดอ่ะ อืม มะเขือพวงแต่ใบ ใบมันผุหนอนชอบกินอะมะเขือ อืม แต่ลมแรงมากเลยวันนี้ อืม เนี่ยมี ย่าภูมิใจนะ ได้กินเม็ดแล้ว <laughs> ภูมิใจ อันนี้ อันนี้ปลูกเนี่ย ย่าไม่ค่อยได้ใส่ดินเท่าไหร่อ่ะ ใส่พวกเปลือกผลไม้เปลือกอะไร ก็แต่ว่าใบเขาปุไง ใบเขาเป็นอะไรไม่รู้ หนอนกินจ้ะ นี่ออกดอกสวยงามแล้วค่ะ ออกดอกสวยงาม ดอกนี้สวยเนี่ย ดอกนี้สวยมาก อืม กิ่งนี้ สวย นู่นข้างบนนู้นก็สวย นู่น นู่นข้างบน ข้างบนนู้นก็สวย เดี๋ยวย่าจะซูม มาภูมิใจนะ เราได้กินดอก ได้กินเม็ดแล้ว ภูมิใจมาก ปลูกผักเราได้กินเราก็ภูมิใจออกดอก ได้กินเราก็ภูมิใจและดอกสวยมากค่ะ มะเขือพวง ปลูกเมื่อนี่เอง ปลูกเร็วๆนี้ได้กินเร็วนะ มะเขือพวงเนี่ย ได้กินเร็วมาก ย่าก็มีผลเปลือกผลไม้อะไร ย่าก็มาใส่ ย่าปลูกในตะกร้า เนี่ย ย่าปลูกในตะกร้า ย่าเอาเปลือกใบตองมั่ง เปลือกหัวปีมั่ง เอามาใส่ เนี่ยไม่ค่อยมีดินเท่าไหร่อ่ะ เขาก็งาม เขาก็ออกดอกเร็วมากอ่ะ อืม อันนี้ ย่าก็เลยมาอวดว่ามะเขือพวงปลูกได้กินเร็ว อืม อันนี้กิ่งนี้ดอกสวย ดอกสวยมาก อันนี้ งามใบเยอะ ถ้าใบเยอะ เออ เขาก็จะออกกิ่งน้อย แต่ต้นแรกใบน้อย แต่ออกดก ออกทุกกิ่งเลย แต่ใบน้อย อันนี้ใบเยอะออกกิ่งเดียวอะเนี่ย แต่ออกสวย ดอกเขาสวยอะ วันนี้ย่าก็มาอวดมะเขือพวงนี่แหละ มะเขือพวงย่าออกดอกเยอะ ออกดอกทุกกิ่งเลย ออกดอกเยอะค่ะ ว่าปลูก ปลูกไม่เท่าไหร่ ก็ได้กินลูกแล้ว อืม มะเขือพวง อันนี้ดอกสวยมาก ดอกสวยมากเลยค่ะ อันนี้ อืม พอเราเราปลูกอะไรถ้าออกดอกออกลูก มันก็ชื่นใจนะคะ เนี่ยลมพัดแรงมากวันนี้เมื่อเช้าฝนตกอ่ะ อืม ฝนตก ลมก็พัดแรงก็บ่ายนี้อาจจะตกอีก อืม ต้นนี้ดกมากเลย ดกมากเลย ย่าต้องเอาเชือกรัดไว้ อืม ที่ไม่ค่อยจะมีถ้ามีนะ ย่าปลูกเยอะกว่านี้อีก เพราะว่ามะเขือพวงนี่มีประโยชน์เยอะ กินอร่อยด้วย แต่ย่าว่าโรคน้อยฝ่ามะเขือเปราะ มะเขือเปราะโรคเยอะมาก อืม มะเขือเปราะโรคเยอะ แต่มะเขือพวงเนี่ยโรคน้อยฝ่า ก็มีใบปุ แต่ว่าเขาไม่มี ไม่มีเชื้อราขาวๆไง รักษาง่ายฝ่า และเขาก็ออกดอก ออกดอกดีฝ่า มันพวงหนึ่งก็ได้หลายลูกไง อืม ตำน้ำพริกจิ้มน้ำพริกอร่อย เหมือน เหมือนต้น เหมือนลูกมะแว้งอ่ะ อืม กินอร่อย แต่อันนี้กินอร่อย มะแว้งจะขมหน่อย อันนี้ วันนี้ก็มาอวด มาอวดมะเขือพวงนี่แหละค่ะ ว่าย่าปลูกไว้ไม่เท่าไหร่ก็ออกดอกแล้วค่ะ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ